นะคะ สวัสดีสำหรับคนที่มาเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ พี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้กัน คลิปนี้พี่ก็จะอยากมาแชร์เรื่องราวนะคะสำหรับเกี่ยวกับการ moveon นะคะ การ moveon จริงๆอ่ะก็คือการที่โฟกัสที่ตัวเองอย่างจริงจังนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องหน้าตารูปร่าง ผิวพรรณหรืออะไรก็ตามที่เราหลงใหลนะคะ เรามี passion กับมันก็คือ นั่นคือการโฟกัสที่ตัวเอง เป็นการ moveon ที่ดูแลตัวเอง รักตัวเองนะคะสำหรับการ moveon ที่ออกไปแต่ตัว แต่หัวใจความรู้สึกยังไปกดดันที่คนคนนั้นอยู่ นั่นไม่ใช่การ moveon นะคะ นั่นคือเกมนะคะ ไม่ว่าคุณจะหายไป จากผู้ชายคนนั้น กี่วันก็ตาม แต่คุณยังมีความรู้สึกไล่ล่าเขาอยู่ คุณยังส่งกระแสจิตไปถึงเขาอยู่ เขารับรู้ได้นะคะ คุณกำลังไล่ล่าเขา เขาจะยิ่งถอยห่างออกไป หรือแม้ว่าเขาอาจจะแกล้งทักกลับมาเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยอยู่ในเกมของเขานะคะ การที่คุณไปโฟกัสเขามากเกินไปมันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าแบบ มันน่ากลัวนะที่แบบว่าใครคนนึงไล่ล่าเขาไล่ล่าอยากจะต้องการเขาอยากจะ commitment กับเขาเงี้ยซึ่ง เขาอาจจะหนีหายจากชีวิตคุณไปเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่อยาก จะให้สาวๆเนี่ย moveon โดยการที่ดูแลตัวเองมี passion ให้กับตัวเองนะคะ เรามีประสบการณ์มากมายนะคะ ในชีวิตมามากพอแล้ว ทำไมเราต้องไปเจ็บซ้ำๆกับความรู้สึกแบบว่า ความรู้สึกที่มันตอกย้ำตอกย้ำความเจ็บปวดเราควรจะมีความสุขให้กับชีวิตตัวเองนะคะ รักตัวเองมากๆ รักตัวเองเยอะๆ สิ่งที่เราทำสิ่งที่เรามี passion กับมันเราทำไปเลย และความรักจะไล่ล่าคุณเองนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องไปร้องขออ้อนวอนใครให้กลับเข้ามาในชีวิต แค่คุณรักตัวเองให้เป็น ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง วันหนึ่งความรักดีจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ พี่ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ